ก็จะเดินทางต่อนะครับมื้อนี้เช้านี้ก็สิ เดินทางไปพุ่นละอำเภอท่าบ่อ อำเภอ ศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคมนะครับมื้อนี้นะ นะครับออกจากหนองคายเมื่อเช้านี้ เช็คเอาท์แล้วก็ เดินทางต่อครับมื้อนี้ ส่วนนะครับสังคมพุ่นนะครับเนาะ สังคม ศรีเชียงใหม่ท่าบ่อ ไปท่าบ่อก่อนศรีเชียงใหม่ไปสังคมนะครับเนาะ สบายดีครับเด้อพี่น้อง น้ำมันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์ นะครับมื้อนี้จะไปหาเล่นเที่ยวทั้งศรีเชียงใหม่ทั้งสังคมพุ่นละ นะครับ ตรงนี้คืออำเภอท่าบ่อ อ่ะท่าบ่อแล้วเนาะ เสียไป ออกจากท่าบ่อกับไปศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่กับใส่อำเภอสังคมพุ่นละเนาะ ไป อันนี้อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอ ท่าบ่ออยู่แล้วครับ อำเภอท่าบ่อเคยมาแลน เที่ยวหนึ่งสองเที่ยวยี่ดอก อำเภอท่าบ่อก็ได้ เคยมาเล่นมาเที่ยวอยู่ แต่ว่าวันนี้จะไปเที่ยวสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอสังคมบ่เคยไปจากเทื่อ นี่โรงพยาบาล ยุพราชก็เคยมาอยู่นี่อยู่ ย่าไปคนละศรีเชียงใหม่คนละ ศรีเชียงใหม่ก็ใส่อำเภอ สังคม ใส่อำเภอเชียงคาน คนละก็ยาวขึ้นเชียงใหม่เชียงรายคนละครับ แดนตะเข็บริมตะเข็บลาวโขงไปนี่นะครับ ชายแดนตะเข็บชายแดนลาวไทย เนาะ นะครับพี่น้องมาลองมาเที่ยวน้ำกัน อ่าลองมาเที่ยว งานเล่นหากินเขา ปลาเขาลงไป ผลครับสังคมหาสิบสามกิโลนะครับน่าไป อำเภอสังคมหาสิบสามกิโล วัดตากเสียตากผากะลาอยู่ครับผม ศรีเชียงใหม่อำเภอเชียงคานผมนะครับเนาะ พอแล้ว นี่อำเภอศรีเชียงใหม่นะ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เป็นเมืองท่องเที่ยว เจริญนะครับเจริญศรีเชียงใหม่เนี่ยโอ้ครับครับ ถนนทาง กว้างขวางนะครับ เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีสัมพอสัมพอศรีเชียงใหม่ ได้มาเบิ่งแล้วโอ้คักอยู่ครับ ก็สิบ่แวะดอก บ่แวะก็สิย้ายพุ่นละสังคมพุ่นละ ทุกคน นี่ใด เบิ่งกันนะหามีทาไก่สิแวะก็แวะเบิ่งจังหน่อยหนึง นะครับเนาะ อันนี้ศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัด หนองคายเยอะเด้อครับ มาฮอดหมวด ทางหลวงอำเภอสังคมนะครับ เป็นจุดชมวิวก็เลยแวะมาเข้าห้องน้ำ พักผ่อนนะเข้าห้องน้ำพักผ่อน หลงทางนำหรอวะ หลงทางนำบ่เคยก็เลยเกิดความสงสัยก็เลย เห็นหม่อง จุดพักผ่อนห้องน้ำห้องในก็เลยมาแวะ ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นว่า ต่อไปอีกนะครับเนาะก็บ่หลงดอกนะครับเพิ่นเฮ็ดหม่องท่องเที่ยวไว้ให้นะครับ นะครับอันนี้เป็นเป็นน้ำโขงอะเนาะ อันนี้เป็นลำน้ำโขงนะครับ ฟังพุ่นแม่นฟังลาวติเนาะคือใด คือสิแม่นแหละติ ฟังพุ่นมันฟังฟังลาวตินะครับเนาะ อันนี้คือ ธรรมชาติสวยงามดีนะครับนะ งามงามโอ้โห เข้าใจว่าฟังพุ่นก็มันฟังลาวแหละครับเนาะ อันนี้เป็นแม่น้ำโขง น้ำของนะครับน้ำของไหลล่องล่องล่องนะครับเนาะ มาเที่ยวมาชมนำกันนะครับพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวมาเล่นมาชม ชมวิว กินลมชมวิวกัน พุ่นนะครับอำเภอสังคมยังอีกอยู่สิบเอ็ดกิโลพุ่น ไปเมืองเลยก็ร้อยหกสิบสี่ ขึ้นนะครับออกจากอำเภอสังคมก็ไปใส่ปากส้มก็ใส่เชียงคานในพุ่นแล้วนะครับเนาะ อืมจุด จุดชมวิว ทางหมวดทางหลวงอำเภอสังคม โอ้ยดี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  กินลมชมวิวกัน แต่ฟังพุ่นมันฟังลาวเลยเนาะครับบ่ โอ้ นั่นนะครับประเทศลาวสปป.ลาวนะครับ ลอยน้ำขวมไปพุ่นก็ได้ที่นี่ โอ้ยสูงเติบ น้ำแดงแดง นะครับน้ำแดง นะครับน้ำแดงน้ำขุ่นนะครับน้ำน้ำฝน พุ่นฟังสปป.ลาวก็รถแล่นบึนบึนนี่พุ่นนะครับเนาะ มันเป็นแขวงไหนบ่ทางพุ่นฟังพุ่นทางลาวพุ่น
เอาเอา ซัวสิเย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 ไปเอา
อ่าครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ได้มาเที่ยวมาชมแล้ว อืมงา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 ม งามเนาะ อ่าเทาะเลาะเบิง จุดชมวิว จุดชมวิว หมวดทางหลวงอำเภอสังคมนะครับเนาะ เอ่อก็แล่นออกมาจากพุ่นนะครับแล่นออกมาจาก จังหวัดหนองคายกับมาอำเภอท่าบ่อ มาอำเภอ ศรีเชียงใหม่ ก็สิไปอำเภอสังคมนะครับเนาะ อันนี้คืออำเภอสังคมนะครับเนาะ โอ้ นะครับ เพิ่นเอาไว้ให้บริการ นักท่องเที่ยวได้เฮ็ดแวะชมดีดีครับ โอ้ทางออกเพิ่นบ่ให้ออกนี่ตินี่ เพิ่นปิดกั้นไว้ให้ออกกันคือเก่านะครับเนาะ ทางออกเพิ่นบ่ให้ออกนี่ครับบ่สะดวก นะฮะ เห็นไหมครับป้าย ศรีเชียงใหม่เลี้ยวซ้าย สังคมเลี้ยวขวานะครับเนาะอำเภอ อันนะครับ บรรยากาศก็สวยงามๆนะครับเราไป พาไปเบิ่งถนนที่เพิ่นเลี้ยวมานะครับเนาะ อืมอันตราย อันตรายตรงนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นป่าเป็นเขานะครับเนาะนี่ ทางพุ่นไปอำเภอสังคมนะครับตัวอำเภอ ทางพุ่นไปศรีเชียงใหม่นะครับในทางเขาหมดการทางเพิ่นนะครับเนาะ ผมหลงทางแล้วว่าหันว่ามันไกลมาแล้ว ก็เลยแวะเข้าไปหัน เห็นป้ายว่าหมองพักหมองเซาก็เลยแวะลงไปถามเพิ่นสนุก ไปฮอดมีป้ายบอกโอ้ยบ่ทันฮอดอยู่ ยังจะต้องไปอีกอยู่นะครับเนาะ ยังจะต้องเดินทางไปอีกอยู่ นะ เพิ่นก็เขียนป้ายไว้ว่า สถานที่ราชการเวลาเปิด หกจุดหกนาฬิกา เวลาปิด สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็หยุดตรวจนะครับ เออดีครับดีดีเพิ่นเฮ็ดไว้ บริการนักท่องเที่ยว บริการ ผู้คนเดินทางนะครับได้พักผ่อนพักอาศัย นะครับผ่อนคลายนะครับ พาลดอุบัติเหตุแก้ง่วงแก้เหงาหอนอนก็มา พักชมซะก่อนนะครับเนาะ พักชมมันต้องไปนะครับ เพิ่นมีหลายจุดนะครับ จุดนี้กับจุดชมวิวคือกันนะครับเนาะไปเบิ่ง จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวคือกันนะครับหน่อยเนาะ อืม ต้นก็มีต้นหมากฮุ่งหมากหอยอยู่คือกัน อืม ตรงข้ามพุ่นมันแฝงนะครับฟังฟังพุ่นแฝงอหย่าง
เป็นหยังครับ
แฝงแฝงได้ครับทั้งพุ่นฟังพุ่น
บ่รู้กันครับ
โอ้ครับ ฟังเล่าทุกคนบ่บ่จักว่าแข็งอหย่างนะครับแล้วตรงข้ามกับอำเภอสังคมนี่ศรีเชียงใหม่มันแฝงเนี่ยเนาะบัดเนาะพี่น้องเอ้ยบอกไงเด้อ มันโอ้คือมันแข็งมันจันทร์มานอน อาจสิแม่น คือใด อ่าบ่อนกล้าว่าเด้อครับเด้อ บ่อนกล้าว่า นะครับผมก็บอก ข้อมูลตรงนี้บ่แม่นปานใดดอกครับ นะ อือหือ มาเด้อมาเด้อถ่ายรูปเด้อ มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกเด้อไผกระไดมามาพี่น้องมามาถ่ายรูปไว้ อ่าเดี๋ยวมาฮอดมาถึงแล้วมาถ่ายรูปมานี่มา เอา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  มาเด้อมาเด้อมาถ่ายรูปเด้อ เขามาพักของน้ำหมวดทางหลวง หมวดทางหลวง อำเภอสังคมนะครับ อำเภอสังคมวันนี้ก็จะออกไปแล้วบัดนี้ จะออกไปทางอำเภอสังคมเลี้ยวขวานะครับเนาะ หมวดทางหลวงสังคมนะครับตรงนี้ครับ อันตรายจังหน่อยหนึ่งนะครับมันทางขึ้นมาพอดีระวังเลย ระวังหลายเตะคนละ นะครับ มันจะทางโคตรเขียวอยู่เด้ ทางรอผู้รอผาโอ้บรรยากาศ เยอะเลยครับ อันนี้บรรยากาศภาพอยู่ ทางไปอำเภอสังคมเด้ออีกสิบเอ็ดกิโล อีกสิบเอ็ดลัก นะครับ ทางขึ้นเขาอยู่เด้ ทางขึ้นเขาทางคดเขียวอยู่เด้ ทางขึ้นทางลงนะครับเนาะ นะครับ มักเนี่ยบรรยากาศธรรมศาสตร์ทางก็ได้ โอ้มันทางลงทางลงนะครับมันทางขึ้น นี่มันทางลงเขานะครับเนาะ ค่อยๆลงไปนะครับ ค่อยๆลงไปนะครับเนาะ น้ำโขงนั่นน้ำโขงนะเอาแต่เบรกนิดหน่อยนึงโอ้แต่บางโขง โอ้สิได้จอดแล้วนี่ สิได้จอดเบิ้งสักกันแล้วคนไหนจอดบนนอกนี่เนาะ อ๋อเพิ่นสิสร้างเอ็ดหม่องริมโขงนะครับเนาะ ขออนุญาตจังหน่อยนึงกันนะ นะครับ ขออนุญาตจอดจังหน่อยกันนะ เรียบเรียบโค้งนะเรียบเรียบโค้ง ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศอำเภอสังคม ฟังคุณกับฟังประเทศลาวนะฮะฟังลาว ฟังสปปลาว เราก็แล่นเลียบริมโขงไปนะครับนอกจากเขียบริมโขงไป บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีน่าเที่ยวน่าชมนะครับโอ้ยดีครับร่มรื่น สวนกล้วยนะครับกล้วยกล้วยหอมกล้วยน้อยๆกล้วย อิหยังวะกินในละค่ำอยู่ที่ ที่ไหน มาถึง อำเภอสังคมแล้วนะครับ ก็มา งานวิ่งงานวิ่งนะครับ งานวิ่งที่ จมโขงรีสอร์ทนะครับ วันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็เลยมา มาพักที่นี่นะครับพักที่นี่ ก็ใช้วิธีกางเต็นท์เอานะครับเพราะว่า ห้องพัก ไม่ได้จองไว้มันเต็มนะครับมันเต็มหมดแล้ว ก็เลย ใช้ สถานที่ในการ ใช้เต็นท์ในการกางนะครับ กางเต็นท์นอนที่นี่นะครับริมโขง ชมโขงรีสอร์ทตรงนี้วันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะวิ่งนะครับ มีงานวิ่ง นะครับ ก็จะได้นำ ภาพการวิ่งมาฝากอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะ ถึงแล้วก็จะนอน พักผ่อนชมวิวริมโขง ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับ พี่น้องฟังลาวทางผลเป็นไดเนาะผลเนาะเห็นแต่หลังคายเห็นแต่รถแลน นะครับพี่น้องทางฟังลาวทางผลนะครับเนาะ สบายดีนะครับเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ที่อำเภอสังคมก็จะหาแนวไปกินแลงกันนะครับ ลอดตลาด ด้านหลังฝั่งโขง หลังตลาดก็เป็นตะฝั่งโขงเนาะครับเนาะ เป็นตะฝั่งของ โอ้ดีครับมีจะไก่น้ำ เนาะ เราตลาด หน้าที่ว่าการอำเภอ สังคม หน้าที่ว่าการอำเภอสังคม มันจะมีตลาดนะครับมีตลาดแรง อาหารบางน่าไปกิน นะครับเป็นลูกชิ้นเป็นหมึกย่างนะ หมึกย่าง มันหยังเจ้านี่คือคนหุ่มหลายแต่ โอ้เป็นเกียร์เป็นเกียร์ อืม อาหารถุงโอ้อาหารสำเร็จ อาหารสำเร็จ น่ากิน น่ากินอีสานนะครับ อันนี้หมึกย่างลูกชิ้น นะ อืมขนม เอ่อเป็นขนม ขนมหวานนะครับ อืมอืมอืม น้ำขนมเป็นน้ำเต้าหู้ เอ่อ อืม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  หนัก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  หมึกย่างปิ้งย่างไหว้พระ ร้านยำแซ่บรสเด็ด นะครับ อือหือ จุดนี้ปิ้ง ปิ้งไก่ข้าวเหนียวมีนะครับเนาะ เจ้านี่นะครับมีข้าวเหนียวไก่ย่าง ปิ้งไก่เป็นไม้นะครับเนาะ ข้าวเหนียวนะครับเนาะเจ้านี้เนาะ โอเค อืมเป็นต้น มีเสียงดวงก็มีนะครับเด้อ เจ้านี่ขาย อีหยังแน่ นั่นน่ากินเจ้านี่ อาหารสำเร็จ นะครับอาหารสำเร็จอย่างข้าวเจ้าก็มีแล้วนั่น ข้าวถุง เป็นอาหารสำเร็จในหม้อ ปลาหมกหอยก็มีโอ้เยอะแยะเลย
หลายอย่างค่ะ
หลายอย่างคุณยายเฮ็ดให้ไว้
ปลาก็มี
เอาหลายอย่างหลายสิ่งมาถือถือสิถือมา ไป โอ้โห อาหารเห็นเห็นแล้วหิวเนาะ เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิว โอ้เฮ็ดไก่ อาหารปลาอาหารหมุนหลุยๆอยู่นี่ สดสดหอนๆเลยตอนนี้ สดสดที่เตาเลย อ่าอ่าอ่า
เขา
เอาเป็นชุดไหมคะ
ค่ะ
เออ เราจะมีหอดแก้วหอดเกียร์ปลาแดกแก้วกาตัวนี้ อืม อืมอืม
ปลาแล้วก็น้ำจิ้ม
เอาได้ปลาตัวหนึ่ง
เมี่ยงปลาเผา
โอ้เมี่ยงปลาเผา
นั่นแหละร้อยแปดสิบได้ขนมจีนถาดเล็ก
โอ้เป็นเป็นเป็นชุดหนึ่งเป็นชุดเลยอืม
ไม่เอา
เป็นชุด
มีขนมจีนด้วย กินถาดหนึ่งไปซื้อผักสี่สิบบาทไม่ได้ได้ผักน้ำจิ้ม
อืม
เอาผักไหม
เอาถ้าแต่สิกินนะถ้าแต่สิกินนะถ้าสิเอาหากินแรงนะครับเด้อบัดเด้อ ไปครับ มากินแรงน้ำกันบัดนี้ หากินแรงน้ำกันหากินแรงน้ำกันครับเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วได้แล้วน่ากินแรง ถนนที่ตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอ สังคม จังหวัดหนองคายนะครับ โอเคนะครับเนาะ โอเค เอออันนี้ตู้ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ของอะไรของ ออมออมสินเหรอ โอเค เอา ติดริมโขงแล้วนะครับ ตลาดตะลี่ติดริมโขงหิมโขงเลย โอ้ยที่พัก หมองเศร้าหมองพักผ่อนแด้มันดีครับงามครับ พี่น้องเอ้ยตอนซ่อนครับ มาหลีมากินมาอยู่พี่ สำบาย อันนี้ก็สถานีตำรวจภูธร สังคมจังหวัดหนองคายนะครับเด้อ อ่าอ่าครับตอนนี้นะครับเนาะป้าครับกินข้าวแลงกันบ่สวัสดีครับ นะไปเลาะมาแล้วก็ได้จังซี่แล้วมากินแลง นะ ได้ปลาเผา อืมเห็นบ่ แจ่วจ้ำข้าวเหนียว นี่เด้อนะกินแลงเด้อ มากินบัด มามา กินข้าวแลงก่อนมา